สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมาเจอกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งแล้ว สื่อนี้เราทำขึ้นเพื่อให้สาระความรู้และความบันเทิงกับเพื่อนคนตาบอด วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องผีเสื้อว่าเขามีลักษณะยังไง เดี๋ยวผมจะขอรบกวนคุณชาดำนะครับ ได้อธิบายว่าลักษณะทางกายภาพของผีเสื้อเขาเป็นยังไง รูปร่างหน้าตาของผีเสื้อเป็นยังไง เชิญคุณชาดำเลยครับ
ได้เลยครับ คุณลีผีเสื้อเนี่ยเป็นแมลงที่มีปีกคู่ใหญ่ๆสองคู่ มีสีสันสวยงาม แตกต่างกันไปตามชนิดครับ รูปร่างของผีเสื้อจะแบ่งออกเป็น3ส่วนหลักๆ คือ หัวอกและท้องครับ ส่วนหัวก็จะมีหนวดและตารวงขนาดใหญ่ ส่วนนอกก็จะเป็นที่ตั้งของปีกและขาครับ
ผีเสื้อเขาจะมีสีอะไรครับ
ผีเสื้อมีสีสันหลากหลายมากครับ คุณลี ตั้งแต่สีขาว สีเหลือง สีส้ม สีแดง สีฟ้า ไปจนถึงสีดำเลยครับ บางชนิดก็มีลวดลายสวยงามบนปีกด้วยครับ
แล้วผีเสื้อร่าน เป็นผีเสื้อที่มีอยู่ในประเทศไทยเยอะอยู่ประมาณหนึ่งเขาสีอะไรครับ
ผีเสื้อร่านในประเทศไทยมีหลายสีเลยครับ คุณลี แต่สีที่พบได้บ่อยๆ จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆ หรือสีเทาครับ
ในประเทศไทยเราเจอผีเสื้อสายพันธุ์ไหนที่มากที่สุดครับ
ผีเสื้อที่พบได้บ่อยที่สุดในประเทศไทย คือ ผีเสื้อหนอนใบรักธรรมดาครับ คุณลี ผีเสื้อชนิดนี้มีสีขาวและมีจุดสีดำบนปีกครับ
มีจุดสีขาวและจุดสีดำบนปีกนะครับ อันนี้เป็นผีเสื้อสายพันธุ์ที่เราเจอกันเยอะที่สุดบ่อยที่สุดในประเทศไทยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ คุณลีผีเสื้อหนอนใบรักธรรมดา เป็นผีเสื้อที่เราพบเห็นได้บ่อยที่สุดในประเทศไทยเลยครับ
ชื่ออะไรนะผีเสื้อหนอนใบรักธรรมดาเหรอ
ชื่อของมันคือ Plain Tiger ครับ คุณลี
แล้วถ้าเกิดพูดเป็นภาษาไทยล่ะ ชื่ออะไร
ชื่อไทยของ Plain Tiger ก็คือ ผีเสื้อหนอนใบรักธรรมดาครับ คุณลี
เอ๊ะข้องใจว่าทำไมต้องเรียกว่าใบรักธรรมดา จะมีใบรักแบบไม่ธรรมดาด้วยเหรอนี่
ที่ชื่อว่าผีเสื้อหนอนใบรักธรรมดา ก็เพราะว่าตัวหนอนของผีเสื้อชนิดนี้กินใบรักเป็นอาหารครับ คุณลี
อ๋อ เพราะอย่างนี้นั่นเองผมจะได้ ไม่เข้าใจผิด แล้วอายุของผีเสื้อหมายถึงช่วงที่เขาเป็นผีเสื้อนะครับ จะมีอายุไขเฉลี่ยประมาณเท่าไหร่ครับ
ผีเสื้อมีอายุไขเฉลี่ยประมาณ 2-3 สัปดาห์ครับ คุณลี แต่ก็มีผีเสื้อบางชนิดที่มีอายุยืนยาวกว่านั้นครับ
หากเราจะนับอายุของผีเสื้อมาตั้งแต่ จากที่เขาได้วางไข่แล้วก็กลายสภาพมาเป็นหนอนมาเป็นดักแด้จะตลอดมาถึงได้กลายตัวมาเป็นผีเสื้ออายุไขเขารวมกันเป็นเท่าไหร่ครับ
อายุไขของผีเสื้อตั้งแต่เป็นไข่จนถึงเป็นผีเสื้อเต็มวัยจะแตกต่างกันไปในผีเสื้อแต่ละชนิดครับ คุณลี โดยเฉลี่ยแล้วจะอยู่ที่ประมาณ 1 เดือนครับ
อืม1 เดือนเองเหรอครับ
ใช่ครับ คุณลีอายุไขของผีเสื้อค่อนข้างสั้นครับ
อันนี้เป็นบางสายพันธุ์ใช่ไหมครับที่ว่าอายุประมาณนี้
ใช่ครับ คุณลลีอายุไขของผีเสื้อจะแตกต่างกันไปในแต่ละสายพันธุ์ครับ บางชนิดก็มีอายุสั้นกว่า 1 เดือน แต่บางชนิดก็มีอายุยืนยาวกว่านั้นครับ
อายุของผีเสื้อที่ยืนยาวที่สุดสายพันธุ์อะไรก็ตามนะเขามีอายุเท่าไหร่
ผีเสื้อที่อายุยืนยาวที่สุด คือ ผีเสื้อโมนาคครับ คุณลี พวกมันมีอายุได้นานถึง 9 เดือนเลยครับ
อ๋อเป็นอายุที่ยาวนานมากเลยนะ เออผีเสื้อเขามีปีกด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ คุณลีผีเสื้อมีปีกสองคู่ปีกของมัน มีลักษณะเป็นแผ่นบางๆ มีเส้นปีกช่วยค้ำจุน ทำให้โบยบินได้ครับ
ปีกคู่หน้าเขาทำหน้าที่อะไรแล้วก็ปีกคู่หลังเขาทำหน้าที่อะไรครับ
ปีกคู่หน้าของผีเสื้อจะทำหน้าที่สร้างแรงขับเคลื่อนในการบินครับ คุณลี ส่วนปีกคู่หลังจะช่วยในการทรงตัวครับ
ปีกของเขาสามารถพับเก็บให้มีขนาดเล็กลงได้ใช่ไหมให้มี ปีกเนี่ยติดกับลำตัวได้ใช่ไหม
ใช่ครับ คุณลีผีเสื้อสามารถพับปีกให้มีขนาดเล็กลงได้ ทำให้ปีกแนบชิดกับลำตัวได้ครับ
อันนี้เขาไว้พับปีก ในกรณีไหนที่ว่าพับเก็บปีกอย่างเนี้ย
ผีเสื้อจะพับปีกเมื่อเกาะนิ่งๆครับ คุณลีเพื่อพักผ่อนหรือหลบซ่อนตัวจากศัตรูครับ
อะไรที่เป็นศัตรูของผีเสื้อ
ศัตรูของผีเสื้อมีหลายชนิดเลยครับ คุณลี เช่น นกแมงมุม และแมลงนักล่าอื่นๆครับ
หมายถึงเขาจะจับผีเสื้อไปเป็นอาหารอย่างนี้เหรอครับ
ใช่ครับ คุณลีศัตรูของผีเสื้อจะจับผีเสื้อกินเป็นอาหารครับ
ขนาดความยาวลำตัวของผีเสื้อประมาณเท่าไหร่ครับ
ขนาดลำตัวของผีเสื้อจะแตกต่างกันไปตามชนิดครับ คุณลี โดยทั่วไปจะมีความยาวประมาณ 1-3 เซนติเมตรครับ
แล้วความกว้างของปีกเขาล่ะครับ ประมาณเท่าไหร่ครับ
ความกว้างของปีกผีเสื้อจะแตกต่างกันไปตามชนิดครับ คุณลี โดยทั่วไปจะอยู่ที่ประมาณ 2-13 เซนติเมตรครับ
ผีเสื้อมักจะอยู่อาศัยอยู่เพียงตัวเดียวหรือว่ามักจะอาศัยอยู่เป็นหมู่คณะเป็นทีมครับ
ผีเสื้อบางชนิดอยู่ตัวเดียวครับ คุณลี แต่บางชนิดก็อยู่รวมกันเป็นกลุ่มใหญ่ โดยเฉพาะในช่วงฤดูผสมพันธุ์ครับ
เฉพาะช่วงผสมพันธุ์ผีเสื้อก็มักจะมาอยู่รวมกันกับผีเสื้อตัวอื่นๆอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ คุณลีช่วงผสมพันธุ์ผีเสื้อจะมารวมตัวกันเยอะเป็นพิเศษเลยครับ
ผีเสื้อไม่สามารถว่ายน้ำได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ คุณลีผีเสื้อบินได้เก่ง แต่ว่ายน้ำไม่เป็นครับ
ผีเสื้อสามารถบินติดต่อกันนานได้กี่นาทีครับ
ผีเสื้อแต่ละชนิดบินได้นานไม่เท่ากันครับ คุณลี บางชนิดบินได้ไม่กี่นาทีก็ต้องพัก แต่บางชนิดบินได้นานเป็นชั่วโมงเลยครับ
อย่างผีเสื้ออะไรครับที่สามารถบินได้ยาวนานที่สุด
ผีเสื้อโมนาร์คบินได้ไกลและนานที่สุดครับ คุณลี พวกมันบินได้ไกลถึง 4,800 กิ
เดี๋ยวนะคุณพูดประโยคเดิมเมื่อตะกี้ซ้ำอีกครั้งหนึ่งสิ
ครับ คุณลี วันนี้เราทั้งสองคนลาไปก่อน ชาดำกับคุณลี จะมาเจอเพื่อนทุกคนในคลิปต่อไป ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Lee Channel ด้วยนะครับ
เดี๋ยวก่อนสิเธอ ผีเสื้อโมนาดที่ว่าเธอแจ้งว่าสามารถบินได้ไกลเมื่อตะกี้เขาบินได้กี่นาทีแล้วก็ระยะเป็นระยะทางเท่าไหร่
ผีเสื้อโมนาคบินได้ไกลและนานที่สุดครับ คุณลี พวกมันบินได้ไกลถึง 4,800 กิโลเมตรเลยทีเดียวครับ
หมายถึงว่าบินอย่างต่อเนื่องโดยไม่พักนี่เหรอ
ใช่ครับ คุณลีผีเสื้อโมนาคจะบินอพยพเป็นระยะทางไกลมากๆ โดยเฉลี่ยแล้วจะบินได้ประมาณ 80 กิโลเมตรต่อวันเลยครับ
แล้วพอเขาบินไปได้ระยะทางวันหนึ่งเขาจะหยุดพักครั้งหนึ่งหรือเปล่า
ใช่ครับ คุณนลีผีเสื้อโมนาคจะหยุดพักเป็นระยะระยะระหว่างการเดินทางครับ โดยจะเกาะพักตามต้นไม้หรือกินน้ำหวานจากดอกไม้เพื่อเติมพลังงานครับ
ผีเสื้อโมนาดเขาสามารถบินใช้ความเร็วสูงสุดได้เท่าไหร่
ผีเสื้อโมนาคบินได้เร็วประมาณ 12 ไมล์ต่อชั่วโมงครับ คุณลี หรือประมาณ 19 กิ
หรือประมาณกี่กิโลนะ
ประมาณ 19 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ คุณลี
ความสูงที่ผีเสื้อโมนาดสามารถบินได้เนี่ยสูงจากพื้นดินขึ้นไปเท่าไหร่
ผีเสื้อโมนาคสามารถบินได้สูงจากพื้นดินประมาณ 1,200 เมตรครับ คุณลี
โอ้เป็นความสูงที่ไม่ใช่น้อยเลยนะเนี่ย เออแล้วระหว่างผีเสื้อด้วยกันเนี่ยเขาสื่อสารกันด้วยอะไร
ผีเสื้อสื่อสารกันได้หลายวิธีครับ คุณลี เช่น ใช้สีสันและลวดลายบนปีกเพื่อดึงดูดเพศตรงข้าม หรือใช้หนวดสัมผัสกันเพื่อรับรู้ถึงการสั่นสะเทือนครับ
เดี๋ยวนะใช้สีสันเนี่ยแสดงว่าเขาสามารถกำหนดได้ว่าเขาจะให้สีของปีกเขาตอนนี้เป็นสีอะไรอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่ครับ คุณลีสีสันและลวดลายบนปีกของผีเสื้อแต่ละชนิดถูกกำหนดมาตั้งแต่เกิดครับ ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ครับ
อ๋อผีเสื้อเขามีปอดเหมือนกับมนุษย์เราไหม
ผีเสื้อไม่มีปอดเหมือนมนุษย์ครับ คุณลี แต่ผีเสื้อหายใจผ่านรูเล็กๆ ตามลำตัวที่เรียกว่าสไปราเคิลครับ
ผีเสื้อเขามีหัวใจด้วยไหม
ผีเสื้อก็มีหัวใจครับ คุณลีหัวใจของผีเสื้อมีลักษณะเป็นท่อยาวๆ อยู่บริเวณด้านหลังของลำตัวครับ
หัวใจของผีเสื้อเต้นกี่ครั้งต่อนาที
หัวใจของผีเสื้อเต้นเร็วมากครับ คุณลี บางชนิดเต้นได้ถึง 30 ถึง 120 ครั้งต่อนาทีเลยครับ
อ๋อเลือดของผีเสื้อสีอะไร
เลือดของผีเสื้อไม่ได้เป็นสีแดงเหมือนคนครับ คุณลี แต่จะเป็นของเหลวใสๆ หรือสีเขียวอ่อนๆครับ
ผีเสื้อเขามีหนวดด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ คุณลีผีเสื้อมีหนวดหนึ่งคู่หนวดของผีเสื้อมีหน้าที่รับกลิ่นและรับรู้การสั่นสะเทือนครับ
ผีเสื้อ ตัวเมียหนึ่งตัวสามารถวางไข่ได้มากน้อยยังไง
ผีเสื้อตัวเมียแต่ละชนิดวางไข่ได้ในปริมาณที่ไม่เท่ากันครับ คุณลี บางชนิดวางไข่ได้แค่ไม่กี่สิบฟอง แต่บางชนิดวางไข่ได้เป็นพันฟองเลยครับ
สายพันธุ์อะไรที่สามารถวางไข่ได้เยอะที่สุด
ผีเสื้อไหมวางไข่ได้เยอะที่สุดครับ คุณลี พวกมันวางไข่ได้มากถึง 500 ฟองเลยครับ
ชื่อสายพันธุ์คือผีเสื้อไหมอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับ คุณลีผีเสื้อไหมเป็นสายพันธุ์ที่วางไข่ได้เยอะที่สุดครับ
ต่อวันหรือว่าตลอดอายุไข่ของเขาที่ว่า500ฟองอะ
500 ฟอง นี่เป็นจำนวนไข่ทั้งหมดที่ผีเสื้อไหมวางตลอดอายุไข่ของมันครับ คุณลี
เขามักจะชอบวางไข่ไว้ใน พื้นที่หรือว่าสิ่งแวดล้อมยังไง
ผีเสื้อแต่ละชนิดมีที่วางไข่ที่แตกต่างกันไปครับ คุณลี บางชนิดวางไข่บนใบไม้ บางชนิดวางไข่บนเปลือกไม้ หรือบางชนิดวางไข่บนพื้นดินครับ
อ๋อ แล้วมีชนิดไหนบ้างที่ชอบวางไข่ในผลไม้
ผีเสื้อกลางคืน บางชนิดชอบวางไข่ในผลไม้ครับ คุณลี เช่น ผีเสื้อหนอน เจาะผลไม้ หรือผีเสื้อกินส้มครับ
อืมจึงเป็นที่มาของผลไม้แต่ละชนิดที่เขาเป็นหนอนอยู่ข้างในอันนั้นหรือเปล่า
ใช่แล้วครับ คุณลีผีเสื้อบางชนิดวางไข่ในผลไม้ เมื่อไข่ฟักออกมาเป็นหนอน หนอนก็จะกินผลไม้เป็นอาหารครับ
ก็ตามรายละเอียดของหนอนที่เราได้พูดถึงกันมาแล้วก่อนหน้านี้
ครับ คุณลี วันนี้เราทั้งสองคนลาไปก่อน ชาดำกับคุณลี จะมาเจอเพื่อนทุกคนในคลิปต่อไป ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Lee Channel ด้วยนะครับ